สวัสดีครับพบกับต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้จะพามาดู TOYOTA HILUX REVO SMART CAB สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาชมความสวยกันเลยครับผม ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม โลโก้ของโตโยต้านะครับผม คันนี้สีขาวเดิมโรงงานสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับผมล้อนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับผมล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางนะครับผมสามารถใช้งาน สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียวนะครับผม ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างหูกระจกแบบนี้นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับผม ล้อด้านหลังก็จะเป็นล้อเดิมนะครับผมอ่าในส่วนของ ท้ายรถนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายหรือที่เหยียบนั่นเองนะครับผม ไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับเปิดแม็กไรเดอร์ดูนะครับผมสวยกริบเลยนะครับผม จะพาไปชมด้านในรถต่อครับ ไปชมภายในรถนะครับผมคันนี้มาด้วยโทนสีดำนะครับผมด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมแล้วก็จะมีแอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านใต้เข่าของคนขับนะครับผมตัวนี้เครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะครับผม แอร์ใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผมเบาะจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับผมผ้าสีดำเดิมโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้จะเปิด cab ได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องต่อครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผมเครื่องดีเซลนะครับผมสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมเครื่องสวยเดิมนะผมไม่มีเยิ้มคานหน้าเดิมนะผมจะมีระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะครับผมคันนี้สวยเดิมทุกจุดครับ รายละเอียดคันนี้นะผมคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO SMART CAB สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition เกียร์ธรรมดานะผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมเปิดราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาครับฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งฟรีภาษีพรบประกันภัยและบริการฉุกเฉินมีรับประกันหลังการขายด้วยมีทำสัญญาถึงที่จัดส่งรถทั่วไทยลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สวัสดีครับ